พี่ปีเตอร์5,000 ลูกครับ ว้าว เติมแบบว่าเหลือเงินหลังตู้เย็นอะสุดจัดประหลัดบอกก็แค่เติมให้มันเต็มเต็มไป
นี่ผมก็กะจะเก็บเงินไว้ไม่ได้ซื้อรถเพิ่มเตรียมไว้เผื่อรถอะไรนะประมูลมา
อ๋อพี่ปีเตอร์คุยกับบอสหรือยังว่าพี่ปีเตอร์จะกลับมาสิ้นเดือน
คือผมวางแผนแล้วนี่ผมวางแผน อ๋อ
ใช่เผื่อ M5 มาเนี่ย
พ่อบาโบพี่ปีเตอร์วางแผนนะผม
ทางบ้านถามว่าห้อง steam 5 เอเคอร์เสร็จหรือยังครับ
65
ขายไปเพื่อต่อทุนกับคันอื่นก็โอเค
แต่ว่าความเร็วปลายมันก็พอๆกันไม่ใช่เหรอหมายถึง 24 25
มันอยู่ที่เทคนิคการเล่นใช่ครับมันอยู่ที่ชอบอะไรแต่คือเอาตรงๆว่า
ใช่
ไอซูเลียสมันจะไม่อันนี้เนาะต้นมันจะไม่เท่ารถรุ่นเก่า
สูเลียบ
ไม่ครับแต่ว่า
สูเลียบ
อ่า
แต่มาครับหนู
คันไหนนะพี่คันนี้เหรอ
ถ้าเอา350ดีกว่าเอา350
รถ
สูเลียบ
ใช่ใช่ใช่
ดีกว่า350 เทียบกับ
350ถ้าเทียบกับ อิมิเลตอะไรเงี้ย
อ่า
อิมรัตเหรอพี่โอ้ยอิมรัตกินขาดเลยพี่
อิมิรัตอ่ะ นั่นแหละคือมันเทียบกันไม่ได้
จริงเหรอ
มันเทียบกันไม่ได้เลยพี่
ถ้าสมมุติเหลือจริงๆก็ขายคันนี้ทิ้งไปขายแบบ ขายอะขายแล้วไปต่อทุนกับอิมิเลต
ถ้าแต่งเต็มผมซื้อต่อได้นะพี่
คันไหน
คันถ้าพี่จะขายแบบสามารถสนเพราะว่าผมมีงบแค่แบบ750,000พี่ถ้าเขาจะขายคือต้องนั่นนะพี่
350 อ่า
อ๋อ
ใช่
ขายคืนก็ขายให้คนอื่นก็เท่ากับแบ่งกันใช้
อ่ะแล้วอย่างฟูเรียเห็นความเร็วปลายมันก็24ก็พอกันไม่ใช่เหรอทำแล้วคือมันแพ้ที่อะไรมันแพ้ที่ต้นเหรอ
สองสี่พี่แต่ว่า
ความเร็วปลายแต่ต้นเลี้ยวอะไรมันจะต่างกันอะคนละเรื่อง
ต้น ต้นเลี้ยวคือพี่ต้องลองของหม่องพี่ผมบอกเลยคันนั้นน่ะผมจูนสูตรให้หม่องโดยเฉพาะอะแบบเลี้ยวเน้นเลี้ยวเลยแต่ว่าแรงสุดเหมือนกัน
มองมันชอบ
ทีนี้มันก็อยู่ที่คนหลังพวงมาลัย
ที่
ใช่ใช่
คน
ชอบอะไรถูกต้อง
คือผมจะจูนให้เข้ากับคนมากกว่าพี่ผมไม่ได้แบบใช้สูตรเดียวใช่ไหม
ถ้าผมเชียร์ถ้าผมมีเงินเหลือผมก็ถ้าผมรวยผมก็จะให้ไปฟูเรีย
ผู้เลีย
แต่ถ้าผมคิดว่ากักเงินไว้ทำอะไรนิดหน่อยแต่คือประสิทธิภาพคล้ายๆฟูเรีย
ใช่
ชื่อจะ
แล้วจาขอบ
เลือก
เฉพาะจะขอบ
ซื้ออะไรอ่ะ
อิมิเรต
เรียง
ผมไม่ซื้ออะไรเลยครับ
เขาเอาตังค์มาทำอะไรอ่ะ
สวัสดีครับพี่ปีเตอร์
เก็บไว้
สวัสดีครับเมลอนสวัสดี
ผมแดงครับ
ถนนสวัสดี
ครับสวัสดี
อ๋อ
ครับยูเซียบตา
ครับ
เออรวมตังค์กับขอบดีกว่ามะเผื่อ
สวัสดีงาม
ป่ะเอาป่ะ
M5 มาอยากได้ M5
เอาป่ะเอาปะล่ะปะล่ะปะล่
เย้พี่ปีเต
เออ
ะ
อร์
อยากได้ M5
ปะล่ะปะล่ะ
ถ้า M5 มา M5 ต้องเป็นของ KS นะ
เออปะล่ะปะล่ะผมบอกให้เก็บไว้เลยถ้างั้นนะดีลผมบอกให้
เฮ้ย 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 เชี่ย
รับรองว่ามันไม่ไปไหนหรอกมันอยู่ที่นี่เลย
กุญแจอยู่ที่ใครก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบ
ใช่ถูก
เมลอนออกไปตรงนู้นก่อนเขาจะคุยกันเมลอน
M5 ต้องเป็นของ KS
หรอ
อืม
ไม่เป็นไรคุยได้
มวบ
<laughs> เดี๋ยวก็โดนปรับหรอก
สบาย
มันเป็นเรื่องของอนาคตมันยังไม่มีไงตอนเนี้ย
ไม่โดนมันเรื่องของอนาคตเดี๋ยวเราก็เอา
เมลอนก็ KS นะเอา
อุ้ย
อุ้ย
จริงๆอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวใจอยู่ KS
ยอมยอมยอม ไม่ใช่
เมลอนเปิดสล็อตให้เมื่อไหร่อ่ะ
เมลอนไม่ได้ยินเมลอนไม่เห็น <laughs> เมลอนไม่ยิน
นี่ไงพาเดี๋ยวผมพาไปลองเดี๋ยวผมพาไปลอง
อะไรอ่ะ
ว่างแล้วเหรอปีเตอร์
อย่าง
ปีเตอร์ไปลองไป
ว่างแล้วเหรอ
ประมาณที่เดือนโต
สวัสดีครับ
อ๋อโอเค
พี่โต
สวัสดี
เฮ้ยพี่ปีเตอร์จะกลับมาเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
โยค่ะ
เอาไปไหนกัน
สวัสดี
เฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยพี่ปีเตอร์เขาบอกสิ้นเดือนเหรอสิ้นเดือนเหรอ
เออ
สวัสดี
เย้
เออ
ครับ
เย้ สล็อตก็มาพอดี
เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนนะทีนะ
สล็อตหนูเต็มแล้วดิอย่างเงี้ย ก็พี่ปีเตอร์ก่อนเลย ถ้าสมมติสล็อตเปิดสิ้นเดือนมาดีก็พี่ปีเตอร์คนที่21
เย่
แล้วคือปีเตอร์ไปกลับจากภารกิจ พี่ปีเตอร์คือแบบ โอ้โหพี่ปีเตอร์ คือพี่ปีเตอร์แม่งของจริง
เหี้ย เกือบชิบหาย
ทำไม
พี่ปีเตอร์สิ้นเดือนพี่ปีเตอร์กลับมาเหรอ
เปล่าอะไรฝากให้สลิปหน่อย
ประมาณสิ้นเดือนหนอน
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่มันก็เก็บไว้ในรถดิ
แล้ว
แต่ว่า
แล้วสล็อตก็น่าจะเปิดพอดีแน่เลยพี่ปีเตอร์
ใช่เหรอ มันต้องรอหลัง
เท่าไหร่นะ
แข่งอันนี้ปะ
106
ไม่รู้
แข่งเมื่อไหร่
มันไม่แน่นอน แข่งเดือนหน้า ต้นเดือนหน้ากลางกลางเดือนหน้า
ไอพี่
ใช่ปะ
พี่เตอร์ไป
ปีเตอร์ไปลองรถผมดีปะ
แป๊บนึงนะ โทรซื้อเหรอ
เออ
ทำไมมันร่ำรวยจัง
โอ้โห ไม่ดูตัวเองเลยพี่ปีเตอร์ พี่ปีเตอร์5,000ลูกครับ เติมแบบว่าเสียงเงินหลังตู้เย็นอะเหมือนซื้อขนมเล่นๆ5,000ลูก ในขณะที่หนูนั้น ในขณะที่หนูนั้น พันลูกก็ไม่มีปัญญาเติมเอง เออหนูหมื่นลูกพี่ปีเตอร์ก็ชิวๆ สุดจัดประหลัดบอกก็แค่เติมให้มันเต็มๆไป เออกล้าถามนะพี่ปีเตอร์แล้วตัวเองเปิดกาชามาเดี๋ยวตัวเองก็มีเป็นล้าน แล้วห้อง stream 5 เอเคอร์แกเสร็จยัง เดี๋ยวหนูถามให้นะว่าห้อง stream 5 เอเคอร์ แล้วเมื่อไหร่แล้วคือถ้าพี่ปีเตอร์คิดอยากจะลุกขึ้นมา stream ใช่ปะพี่ปีเตอร์ต้องลุกขึ้นมาก่อนล่วงหน้า2 ชั่วโมงกว่าจะถึงห้อง stream กว่าจะถึงห้อง stream ใช่ ใช่พี่ปีเตอร์แม่งของจริง กลัวห่างหายคะแนนพี่ๆในแก๊งจะลดเชียร์นะได้ได้ คือเดนนิสอะ
ถ้าพี่เลือกไม่ได้พี่ก็ซื้อสองคัน
เหนือลีอาพี่สลีปเชียร์หมดเลย แล้วก็หนูเชียร์พี่
อุ๊ยกินอะไรอะบอส
พี่ดีแลนก็เชียร์5 คนแล้วอะ
เจอกันครับ
สวัสดีครับซอเจอกันครับซอ
ว่า
ครับ
โอ้โห ยังกับงานมอเตอร์โชว์ บอสจะซื้อรถใหม่หรือเปล่าคะ
บอสครับ บอสครับ
บอส
เดี๋ยวถนนว่าไงนะเมื่อกี้เนี่ย
บอสจะซื้อรถใหม่หรือเปล่าคะ
ซื้อเพิ่งเอาไข่มาไม่ได้เปิดเลย
อ๋อ บอสจะซื้อคันไหนบอสเล็งไว้หรือยัง
ผู้เลี่ยแหละ
ฮีฟูเรียนทั้งแก๊ง นี่มันแก๊งคนรวย
ต้องไงต่อ
เดี๋ยวบอสเปิดไข่เสร็จอะครับ เดี๋ยวไข่ eco อะบอสมาให้สิงโต เดี๋ยวสิงโตวิ่งขายให้ครับ เดี๋ยวสิงโตเคลียร์ตัววิ่งขายให้ครับ
ได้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 
ครับบอส
<coughs> แต่น่าจะไม่ได้เปิดวันนี้ดูทรง
ครับไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเปิดวันไหนบอสเก็บไว้เดี๋ยวสิงโตวิ่งขายให้ครับ
ทุกคนรวยหมดเลยยกเว้นหนู
ผมดูแล้วบอสน่าจะตีได้ตีมีดได้
ใช่ครับ คือหนูว่ามันต้องมีรอบเก็บตกแน่นอนหนูว่าจะได้รอบเก็บตกเหมือนคราวที่แล้วอ่ะไม่ซีเรียสครับหนูว่ายังไงถ้าสมมติว่า เขารับผู้เล่นใหม่ใช่ปะคือมันจะมีรอบเก็บตกอยู่แล้ว
ในแก๊งเรามีใครตีมีดปะ
ยังเลยครับ สิงโตกำลังจะตีเนี่ย แต่ว่าขาด KK พวก KK ครับ เดี๋ยวค่อยหาเอา เพราะว่าของสิงโตสิงโตโยนให้คนที่ยังไม่มีไปหมดแล้วครับ เพราะตอนนี้ครบหมดทุกคนแล้วครับ อาวุธเราเต็มเต็มทุกคนแล้วครับ
จริงดิ
ใช่ครับปากฉลามเรามีอาเธอร์ ผม โนเนีย จาคอบ
ดีแล้วดีแล้วเก็บไว้แทงกันเองอะดีละ
มอง ใช่มองเหนือ ถนน เอดา
ปากฉลามมีเกือบทั้งแก๊งแล้วครับปากฉลามอ่ะ
ใช่เกือบทั้งหมดแล้วครับ
ครับ
นั่นแหละเก็บไว้แทงกันเองอะ
ใช่
เรามี
อย่าไปแทงคนอื่นเขา
ใช่ ใช่ครับ
บอสเรามีป๊อกกี้สองแท่ง
เฮ้ย ของใครบ้าง
จริงเหรอ
ใช่ ของไอ
ของพี่ลำกับ
โนเนียกับโนเนียกับลำ
เย้
เรามีป๊อกกี้สองแท่งแล้วครับ
เย้ พี่ลำตี 400 ที
นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ต้องระวังที่สุดนะเพราะว่าถ้าหายคือหายเลยนะ
ใช่ครับคือพี่ลำกับพี่เนียห้ามโดนอุ้มเด็ดขาด
ใช่
ไม่ตอนมี story
400ทีอ่ะ
ตอนมี story ก็เอาเนี่ยออกมาใช้ เอาไม้กอล์ฟ
อ๋อมี <laughs> เกินแล้วจะมีไม้พูทำไม
เอาไม้กอล์ฟมาใช้เออ เอาไว้เล่น airdrop เฉยๆไง
ก็คือถ้าไม้พูหายนี่คือร้องไห้ยิ่งกว่าไม้เบสอีกนะตอนนี้ อุ้ยพี่เนียกี่ทีตีพี่โตรู้หรือเปล่า
ถ้าเราเดินของมาได้เยอะคือแบบ อันนี้
400
ได้ขอบคุณมากฮะ
400 เลยเหรอ
400เลยเหรอพี่ลำก็ 400
เออ เออ
ว่าแทบเพน
อะไรอะ
โอ้โห
วะ
เพราะว่าพี่เนียพี่เนียตีไม้พู400กว่าทีพี่หลำก็ 400กว่าที
เปลี่ยนเพศอะไรกันแล้ว เช ลำไงลำไง
ไอ้หลังก็ 400
แต่พี่ขอบอะมีประกันชีวิตสองรอบใช่ป่ะปากฉลามหายได้สองสามรอบ
ไม่เอาไม่พูด
ทำไมหายได้สองรอบอ่ะ
ถ้าสมมติว่า เพราะว่าพี่ขอบแบบว่าเหรียญเหลือเฟือแล้วแบบตี100% ได้เลยครับปากฉลามอะ
ผมมี ผมมีสี่ชีวิต
อ๋อเหรียญเก็บไว้
เออเอาไปแลกใช่เอาไปแลกเหรียญได้สามสามสี่สี่รอบปะไปแลกปากฉลามได้สี่รอบ
สี่รอบ ใช่ใช่ครับ
อ่ะ
ฮะเอาเหรียญอะไรแรกได้สี่รอบเหรียญดำเหรอ
ไม่คืออย่างนี้คือสมมติ
ใช่เหรียญดำ
นี่ถือปากฉลามอยู่หนึ่งถูกต้องไหมถ้าสม่มติเออปุ๊บสามารถไปแลกได้อีกหนึ่ง
ใช เพราะ
เป็นสองละ
เอามีเหรียญอีก 180เหรอ
ว่าพี่ขอบตีติดที่ 170กว่ากว่า
ใช่
โอ้โห
ปุ๊บ แล้วเหรียญเก่าเหลืออยู่200ก็ไปแลกสนับได้อีก
ใช่ใช่มันใช้ทีละ50เอง
แล้วก็
ถ้าสมมุติเรามี story เราก็ตะโกนบอกว่าถ้าจะอุ้มอุ้มพี่ขอบก่อนเลยครับเนี้ย
<laughs>
เอ้ย ไม่เอา
เอาอุ้มพี่ขอบครับอุ้มพี่ขอบครับอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วมัน
คนอื่นจะได้ปลอดภัยไงไม่ดีหรอ
แต่แบบคุ้มเลยถ้าตีที่แบบตีติดตอนที่105ขึ้นไปอ่ะ
ก็พี่มีประกันชีวิตอ่ะ
เป็นอะไรที่แบบโคตรคุ้มเลยเพราะบอก ตีติดดอกที่150ขึ้นไป เราจะได้ปากฉลามมาแล้วก็ได้เหรียญเหลือเหรียญที่แบบตีแหก
standby ไว้เลยใช่ไหม
อืมได้ก็คือ
ใช่ครับใช่ คืนแบบใจร้อนจะไปแลกมาเชเต้จะไปแลกขวานนู่นน่ะ
อืม
ก็เลยแบบเก็บไว้ก่อน
เอาไว้เป็นประกันชีวิตดีกว่า
ไว้เป็นประกันชีวิตเลยดี
กันเออรู้สึกว่ามีป่านสลามแล้ว
ถ้าทรงเราก็แบบ
เรื่องมันยิ่งเข้าหา
มันก็ดูดด้วยแหละเนาะ
ไม่รู้
ทรงดูดด้วย
ไม่
อุ้ยพี่เนี่ยบอกนะว่าพี่เนี่ย
ไม่ผม
ดูดโชคลาภอะฮะ
มีมีดแล้วอ่ะ
เรียบร้อยจะตายใช่ไหม
ดูดตีนเนี่ยนะ
สภาพตั้งแต่มีปากหลามมาเอ้ย airdrop พี่ปีเตอร์ไป
นี่ปีเตอร์อยู่ airdrop ปะไป airdrop มาแล้ว
airdrop กัน
ครับป่ะ
แล้วใช้กันไม่ให้แบบสำล้อถูกหวยนะมันเก็บไว้บ้างเลย
Let's go
เฮ้ย
เฮ้ยผมเก็บเงินไว้แล้วผมเก็บเงิน
โอ้โหเลเบล
คือผมเก็บเงิน
เหมือนคราวที่แล้วอ่ะแม่งสำล้อถูกหวยจนทั้งแก๊งเลยเฮียเหมือนจะรวยนะ
<laughs> ต้องมาดู เอาซื้อรถอะไรเป็นไงล่ะไม่มีทรัพยากรเล่น
แป๊บเดียวหมด
นี่ผมก็กะจะเก็บเงินไว้ฮะไม่ได้ซื้อรถเพิ่มเตรียมไว้เผื่อรถอะไรนะประมูลมา
เย อ๋อพี่ปีเตอร์คุยกับบอสหรือยังว่าพี่ปีเตอร์จะกลับมาสิ้นเดือน
คือผมวางแผนแล้วนี่ผมวางแผน อ๋อ
ใช่เผื่อ M5 มาน่ะ
คือนี่พ่อบาโบพี่ปีเตอร์วางแผนนะผม
ทางบ้านถามว่าห้อง stream 5 เอเคอร์เสร็จหรือยังครับ
โอ้โห
5 เอเคอร์เลยเหรอ
65
โอ้โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้วของพี่เสร็จแล้ว
อ๋อ
พี่ปีเตอร์บอกว่ารถพรมแดงมาต้องเป็น KS นี่ไง
หมายถึง หมายถึงห้อง stream เหรอครับบอส
ถ้าเราหวานแล้วผมว่าผมหวานเลย
อะไรนะ
หมายถึงห้อง stream เหรอครับบอส
ห้องเชือด
โอ้โหใหญ่เราเอาแล้วกระซิบหมดแล้วจังหวะนี้
โอเค
boxing ต้องมาแล้ว
ไป airdrop เรียวไป
ไป ไปด้วยพี่ขอบไปด้วย รอบนี้มีแจกปะหรือเปล่าเราไปด้วย
ไอเนวอยู่เปล่าเนวเปิดกาชาอยู่
อ๋อเหรอเดี๋ยวก็คงไปอ่ะ ดีใจอ่ะอุ้ยเฮ้ยสภาทำลายประชาชนครับสภาทำลายประชา
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษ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 
กล่องซ่อมด้วยเลยครับ
เอา ค่าเพนมาเลยครับค่าเพนครับเมื่อกี้เจ็บเลยเลือดลด
โอ้ยเลือดลดด้วย โอ้ยเพนก็ต้องเสียค่าซ่อมก็ต้องเสีย
ค่าเพนครับค่า
กระเป๋า
นี่จะไป
เพน
อะไรกระเป๋า
airdrop
ครับ
อะไรครับกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
อยู่แล้ว
กระเป๋า388 ครับ
12
ขอค่าเพนเลยครับ
เพนด้วยแล้วก็ค่าซ่อมด้วย
ครึ่งหนึ่ง อุ้ยขอบคุณครับ
กระเป๋าอะไรกระเจ้ากระเป๋าอะไร
สภานี่ คือเมื่อกี้เลือดเต็มหายไปครึ่งเลยอ่ะ
ขอโทษกระเป๋าอะไร
ใช่
กระเป๋า 12อ๋อ
กระเป๋าอะไร
ขอบคุณครับ
อุ้
ขอโทษนะขอโทษ
ขอบคุณ
ยหาย
ขอโทษ
ครับ
เจ็บเลยอุ้ยหายเจ็บโอ้ย
หายเจ็บเลยครับหายเจ็บเลยครับคอดีขึ้นมา
กระปี้กระเป๋า
รีบนะรีบโทษที
เฉยเลย ขอบคุณนะคะ
มีแรงแล้วเว้ย
รีบมาขายของ
ขอบคุณนะคะ
เอ้ยมีแรงเป็น airdrop
ขอโทษนะ
อ๋อ
แล้ว
ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะครับ
เว้ย มีแรงเป็น airdrop แล้วเว้ย
นี่แก๊งหรือโจรถามจริง
ลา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  ผมเด็กบึงนาครับ อยู่KK Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา